Tell me what you're looking for.
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ยินดีต้อนรับค่ะสู่ Channel Pinkangelcode ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ ดาวเกตนะคะจะมีการย้ายตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะ ซึ่งจะมีผลสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย2 เดือน ไปตกตำแหน่ง ลาภะค่ะ ยิ้มเลยใช่ไหมล่ะ ลาภะหมายถึงอะไรเงินทองโชคลาภอะไรที่ได้มาแบบฟุกๆง่ายๆ ฉะนั้นจัดอันดับอยู่ในช่วงเวลาที่ดาวเกตย้ายนะคะ ก็จะมีกลุ่มราศีมีนนี่แหละนะคะ ที่จะเป็น กลุ่มราศีที่โชคดี แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆที่เข้ามารองรับนะคะสำหรับคนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงนะคะ จากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงวันที่ 13 มีนาค่ะ ถึงวันที่ 12 เมษายนส่วนใครนะคะที่อยากจะดูแบบลัคนาก็สามารถดูได้ แต่ต้องย้ำมันก่อนนะคะว่าการทำนายคลิปนี้เนี่ยปิ๊งไม่ได้เจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เวลาตอนที่เรารับฟังรับชมเนี่ยอยากจะให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางนะคะ เอาไว้เตือนสติตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำของเรานั่นเอง ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม แล้วก็กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปนะคะ พูดรัวเหลือเกิน ขอถอนหายใจหน่อยได้ไหม <laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ ทั้งหมด 12 ใบ 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ มาไปกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 เรียบร้อยแล้ว ดูหน้าไพ่กันหน่อยสิจะเป็นยังไง โอ้ยอย่างน้อยดาวเกตย้ายเข้ามาครั้งนี้นะ ให้สบายใจได้เลย มันมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นละ อ่ะ ใบแรกก็มาแล้วห้องแดง Fifty Shades of Grey <laughs> ตนุ กระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศ โอ้โห เห็นไหมล่ะ เงินมันแยงตา มันมีตำแหน่งที่ดีก่อนนะคะ ขึ้นมาอยู่แล้วแหละนะคะ หมายถึงอะไรนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งลาภะ เอาเราพูดถึงสิ่งที่ดีที่สุดก่อนละกัน รับพลังงานดีๆร่วมกันก่อนแล้วกัน พอไปตกตำแหน่งลาภะเนี่ยอย่าลืมนะคะว่า ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวเราเนี่ยคือดาวพฤหัสเลข5นะคะจะเป็นนักคิดนักวางแผนอยู่แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ดีพอมีในเรื่องของตำแหน่งลาภะขึ้นมาเนี่ยมันจะโดดเด่นนะสำหรับในเรื่องของอาชีพเสริมการทำอะไรเพิ่มเติมโดยเฉพาะคนที่มีในเรื่องของการเอาเงินไปต่อเงินนะคะเงินต่อเงินหมายถึงอะไรถ้าเกิดบางคนมีการเล่นหุ้นนะคะมีการเทรดไม่ว่าจะเป็นเทรดสั้นเทรดยาวช่วงนี้จะเป็นช่วงขาขึ้นสำหรับคุณนะคะที่จะมีโอกาสที่จะได้กำไรเยอะแยะมากมายนอกเหนือจากนี้ค่ะสำหรับสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีเกณฑ์ถูกหวยค่ะพูดง่ายๆเลยถูกลอตเตอรี่ถูกหวยมาแน่นอนนะคะหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองนะคะในเรื่องของสิ่งที่คุณทำเสริมเพิ่มเติมในช่วงนี้จะโดดเด่นทั้งหมดนะคะบางคนมีความคิดอยากจะเอาของมาขายอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมตรงเนี้ยมันคือในเรื่องของความมั่งคั่งในช่วงนี้ฉะนั้นเป็นช่วงขาขึ้นจะทำอะไรให้รีบทำเลยมีระยะเวลาแค่2เดือนเท่านั้นที่ดาวเกตเข้ามารอนอกเหนือจากนี้นะคะอาจจะมีในเรื่องของเซนส์ไอเดียความรู้สึกนะคะในเรื่องของการสัมผัสสิ่งลี้ลับเนี่ยจะเกิดขึ้นมาเป็นพิเศษนะคะก็ลองดูแล้วกันถ้าเกิดบางคนที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของความเชื่อ หรือว่าบางคนนะคะมีในเรื่องของการค้าขายของเก่าของโบราณอะไรแบบนี้ก็โดดเด่นนะคะส่วนงานก็ยังคงอยู่ในทิศทางที่ดีนะดูแล้วในเรื่องของงานเนี่ย คุณก็จะทำงานได้ลงตัวมากขึ้นนะคะถ้าเกิดบางคนมีการวางแผนในเรื่องของการใช้เวลาในการทำงานนะคะหรือว่าในเรื่องของการคิดนะคะที่จะทำอะไรนะให้มันลงตัวมากขึ้นเนี่ยจังหวะงานเนี่ยปิ๊งมองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่คุณสามารถที่จะควบคุมเองได้นะคะที่ผ่านมาบางทีมีปัญหาอะไรติดขัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณไม่สามารถทำได้นะอำนาจมันเหมือนกับมันไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่เกิดจากคุณแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าเวลาคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยการตัดสินใจใดๆก็แล้วแต่เนี่ยจะมาอยู่ที่คุณทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะเนื่องจากว่าตำแหน่งสุภะก็คือผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยสนับสนุนคุณเท่าไหร่นักนะแต่ความโชคดีคืออะไรนะคะคุณก็พยายามที่จะสื่อสารบอกแล้วถึงในเรื่องของความผิดพลาดแต่กลับกลายเป็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้โชว์ในเรื่องของศักยภาพมากขึ้น มีในเรื่องของภาวะความเป็นผู้นำการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ตัวคุณจะต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักแต่ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้ดีแน่นอนส่วนสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะนั่นก็คือในเรื่องของตำแหน่งการเงินนั่นเองนะคะคือเงินเนี่ยให้ระวังอันดับแรกเลยอย่าไปช่วยเหลือใครอย่าไปค้ำประกันให้ใครมีโอกาสนะจะถูกโกงสูงหรือว่าบางคนมีความคิดที่อยากจะไปกู้นะเป็นกู้นอกระบบหรือว่ากู้ตามธนาคารหรือแบงก์ต่างๆให้เช็คในเรื่องของเอกสารดีๆมีโอกาสที่คุณน่ะจะเสียผลประโยชน์มากกว่านะคะที่คุณจะได้รับผลประโยชน์บางคนมีการตกลงกันไว้เอ๊ะดอกเบี้ยเท่านี้เท่านี้พอถึงเวลามันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังคุณที่ตั้งใจนะคะแปลว่าอะไรให้ระวังเรื่องเอกสารระมัดระวังแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการใช้จ่ายเกินตัวด้วยแต่คุณเอาตัวรอดได้ไหมอ่ะปิ๊งมองว่าคุณเอาตัวรอดได้แต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของอะไรที่เป็นแง่ธุรกรรมที่มันจะต้องผูกมัดติดตัวคุณหรือว่าคุณจะต้องรับผิดชอบเนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจสอบนิดนึงอย่าปล่อยปละละเลยเกินไปค่ะส่วนตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งที่มีผลดี นั่นก็คือตำแหน่งเกี่ยวกับในเรื่องของแวดล้อมนะคะเพื่อนนะมีโอกาสแน่นอนนะคะได้เจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่เพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะหรือว่าคนที่คุณเคยสนิท จะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้ว่าคนที่เคยสนิท คนที่เคย มีความสัมพันธ์กันเนี่ยอาจจะหมายถึงในเรื่องของแฟนเก่า แฟนเก่าที่แบบไม่ใช่ว่าเลิกกันไปด้วยไม่ดีนะ มันจะหมายถึงยังมีความทรงจำดีๆร่วมกันอยู่อ่ะเขาอาจจะมีเกณฑ์ติดต่อเข้ามาก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะขึ้นมาก็คือเหมือนเป็นการรื้อฟื้นเป็นการพูดคุยกันถึงเรื่องราวเก่าๆแต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้เป็นในเรื่องของฟีลอารมณ์ความรู้สึกรักแต่เป็นลักษณะเหมือนมิตรภาพที่กลับมานะคะเท่านั้นเองค่ะส่วนตำแหน่งที่บ้านก็ยังคงต้องระมัดระวังนะอาจจะเสียเงินกับที่บ้านกับที่อยู่อาศัยเยอะมองไปในเรื่องของที่อยู่อาศัยก่อนละกันนะจะเสียเงินในเรื่องของการซ่อมแซมในเรื่องของการบำรุงบ้านนะคะส่วนญาติพี่น้องอาจจะต้องมีการเสียเงินให้เช่นเดียวกันย้ำกันก่อน ในเรื่องของตำแหน่งการเงินที่เมื่อกี้ที่เราคุยกันจะช่วยเหลือที่บ้านน่ะปิ๊งเข้าใจนะว่า เราก็อยากจะช่วยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติช่วยแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนี่ยคุณจะต้องคิดดีๆนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะบางคนยืมเงินคุณไปคุณก็ต้องมานั่งใช้ให้กับเขาอ่ะหรือว่าคุณอาจจะต้องรับผิดชอบนะคะบางคนเนี่ยเงินไม่มีนะแต่บางคน เขาเข้ามาหาเราเรารู้สึกว่าสงสารเขาจังเลยเขาเดือดร้อนเราไปช่วยเขาไปค้ำประกันให้กับเขาสุดท้ายอ่ะความซวยจะมาที่คุณนะคะญาติพี่น้องครอบครัวพอพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยมันต้องแยกกันนะสายสัมพันธ์สายเลือดกับในเรื่องของความรับผิดชอบคุณต้องแยกให้ออกว่าเป็นแบบไหนที่ต้องพูดย้ำแบบนี้เพราะว่าอะไรชาวลัคนาราศีมีนมีในเรื่องของพื้นดวงที่ค่อนข้างที่จะใจดีอะไรที่คุณช่วยคนอื่นได้อะไรที่คุณ support คนอื่นได้คุณพร้อมเสมอมันเลยทำให้บางครั้งเนี่ยตัวคุณเนี่ยไปเหมือนกับแบกรับภาระคนอื่นเกินความจำเป็นนะคะส่วนสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่คุณคิดจะริเริ่มหรือทำถ้าเกิดคุณเจอคนที่อายุมากกว่า เพศชายคนที่เขามีในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตหรือการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วคุณเห็นในเรื่องของความสามารถของเขาหรือว่าเขาเป็นเหมือนไอดอลของคุณให้คุณทำตามเขาได้เลยนะคุณจะได้รับโอกาสนั้น จากคนที่เข้ามานะคะทีนี้ในเรื่องของการทำตามการเดินตามเนี่ยมันจะหมายถึงการทำอะไรไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวคุณเช่นบางคนเนี่ยอยากจะออกจาก safe zone ของตัวเองอยากจะหาความรู้อะไรใหม่ๆที่ผ่านมาเนี่ยเราหาคนที่จะมาสอนคนที่จะมาชี้แนะเราไม่ได้นะคะแต่ว่าตอนเนี้ยนะคะตั้งแต่ที่ดาวเกตย้ายเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนคนนั้นนะคะที่จะมาเปิดโลกใบใหม่ของคุณนั่นเองค่ะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งอริคนที่คุณทะเลาะขัดแย้งก็ไปตกอยู่ที่ตำแหน่งคนในครอบครัวอีกแล้ว เงินให้ระวังหมดไปกับครอบครัว ตำแหน่งอริให้ระมัดระวังในเรื่องของการปะทะการทะเลาะการขัดแย้งกับคนในครอบครัวและตำแหน่งในเรื่องของวินาศก็คือหมายถึงในเรื่องของการที่คุณจะตัดสินใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปให้ระมัดระวังในเรื่องของความผิดพลาดบางครั้งคุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันดีที่สุดแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าผลลัพธ์เนี่ยแทนที่มันจะเป็นบวกมันกลับกลายเป็นลบช่วงนี้ตัดสินใจหรือทำอะไรที่มันจะต้องมีการผูกมัดติดตัวให้ปรึกษาคนอื่นอย่าทำด้วยตัวเองเป็นดีที่สุดค่ะ ส่วนความรักค่ะสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วช่วงนี้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คู่ของคุณจะนำเรื่องปวดหัวมาให้นะคะมีปัญหาไม่เว้นแต่ละวันนะคะ3วันดี4วันทะเลาะเป็นอารมณ์แบบนี้ประมาณแบบนี้ความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหนอารมณ์น้ำท่วมปากคุณคาดหวังให้เขาเปลี่ยนแปลงหรือการทำอะไรเพิ่มเติมมันเหมือนกับเขาไม่รับรู้อะไรแล้วเนี่ยยิ่งบางคนที่มีการคบกันมานานสักระยะหนึ่งแบบเนี้ยแล้วคุณอยากจะคาดหวังให้เขามีอนาคตที่ดีขึ้นมีความเป็นผู้นำมากขึ้นคิดอะไรวางแผนมากขึ้นคุณไปคาดหวังอะไรกับเขาไม่ได้เลย เนาะเพราะตัวเขาเองก็ดูแล้วก็คือไม่ค่อยฟังคุณเท่าไหร่ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณบอกเขาเนี่ยมันจะเป็นความจริงหรือเป็นสิ่งที่คุณหวังดีแต่กลับกลายเป็นว่าพอคุยกันมันจะยิ่งมีปัญหามากกว่าแทนที่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นส่วนคนโสดค่ะ มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจไหมมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจตรงสเปคแน่นอนจะมาจากไหนจะมาจากการเที่ยวปาร์ตี้หรือมีเพื่อนแนะนำให้นะทีนี้คนนั้นเองเนี่ยเขาอาจจะมีแนวโน้มที่จะอายุน้อยกว่าคุณนะคะแต่ถามว่าตรงสเปคไหมตรงสเปคนะความสัมพันธ์อยู่ในทิศทางที่ดีไหมถ้าเกิดคุณอยากจะเริ่มต้นกับเขาปิ๊งมองว่าอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะก็ถือว่าเป็นของขวัญรางวัลที่ เป็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะไม่รู้ว่าคุณคิดมากหรือวิตกอะไรนะเราจะมาขยายคู่กับตำแหน่งตนุ สุขภาพนะคะมันก็จะไปส่งผลในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกคือตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยคือ คุณเหมือนกับว่าคุณกำลังย้อนกลับไปดูในเรื่องของความผิดพลาดเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆหรือ เหตุการณ์อดีตอะไรบางอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณคิดเยอะอะเวลาตอนที่มันมีเรื่องอะไรเข้ามากระทบหรือแม้แต่ในเรื่องของความผิดพลาดเก่าๆของคุณคุณย้อนกลับมาอีกแล้วอะเหมือนเอามีดแทงตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วมันเลยส่งผลทำให้สุขภาพจะมีปัญหาอันดับแรกก็คือในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนความเครียดเกิดขึ้นนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของอาการปวดเมื่อยข้างใดข้างหนึ่งเป็นพิเศษนะคะอาจจะมีอาการปวดคอบ่าไหล่อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะทีนี้ขอขยายเพิ่มเติมในเรื่องของตัวตนอารมณ์ของคุณนิดหนึ่ง มันมีความสับสนวุ่นวายอยู่ในตัวเองคุณอยากจะปลีกวิเวกอยากจะอยู่คนเดียวไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครแต่ดวงของคุณเนี่ยมันจะดึงให้คนน่ะ มีคนเข้ามาวุ่นวายกับคุณตลอดเลยทีนี้คุณจัดการยังไงคุณพยายามนิ่งเฉยแล้วแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เอาเป็นว่าคุยสื่อสารได้เท่าที่จำเป็นนะคะเพราะว่าบางคนทำงานเกี่ยวกับการติดต่อการเจรจาบางทีจะตัดใครไปเลยมันก็เป็นไปได้ยากเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ และส่วนในเรื่องของการทำบุญนะคะเสริมเพิ่มเติมในเดือนนี้นะคะจะเป็นแบบไหนการทำบุญเสริมเพิ่มเติมบริจาคนะคะในเรื่องของอุปกรณ์เสื้อผ้าได้แล้วก็ช่วยเหลือนะคะเด็กอาจจะเป็นในเรื่องของทุนการศึกษาต่างๆได้หมดอันนี้ส่งผลดีนะคะส่วนเลขนำโชคค่ะที่ปิ๊งจะหยิบให้นะคะซึ่งเป็นตำแหน่งโชคดีชาวลัคนาราศีมังกรขอโทษค่ะชาวลัคนาราศีมีนนะคะที่ดาวเกตย้ายไปอยู่ที่ ราศีมังกรเนี่ยช่วงนี้ก็คือมันขึ้นมาว่าสื่อนำโชคมันก็คือจะเป็นตัวคุณอะคนมันดวงเฮงคนมันแบบ ดวงดีอะนะในเรื่องนี้หยิบจับอะไรมันก็ได้มันก็มีโอกาสสำเร็จนะคะแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวจะให้เลขนำโชคเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนึงละกันนะจะได้เป็นขวัญกำลังใจสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ดูซิ7 9 2นะคะเลขเด่นคือ792ค่ะเลขรองคือ4และ5ค่ะก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆนะคะโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah.